สวัสดีครับมีทุกคนครับวันนี้มากินเจนะครับ จะเอาอะไร ป้า สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> มากินเจ
มีน้ำพริกกะปิ
อะ อ๋อ เอาเขายังไม่กินเหรอ มีไว้ หยอดแจกกระปุก ฮะ
สวัสดีในมื้อเย็นนะคะของวันที่
ครับ
5 วันนี้แล้วนะคะ 3 วันแล้วนะคะ เข้าสู่วันที่ 3 แล้วสำหรับเทศกาลกินเจนะคะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ เมนูนะคะ
เขามีจุดล้างมือครับ
สุดฮิตเลยสำหรับคนไทยวันนี้น้ำพริกกะปินะใครที่ยังไม่เคยทานน้ำพริกกะปิเจนะคะ บอกเลยวันนี้นะคะรังสรรค์เมนูมาให้แล้วสำหรับแม่ครัวของเรานะคะ แล้วก็มีต้มจืดด้วยสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็มี ฟักด้วยนะคะ แกงฟักนะคะให้ท่านได้ลองลิ้มชิมรสเขียวหวานฟักนั่นเองนะคะสำหรับท่านที่รอคอยลอตเตอรี่เจ้าพ่อระหว่างนี้นะคะ มาทำบุญเจ้าพ่อแก้วด้วยกันนะคะลอตเตอรี่เจ้าพ่อนะคะ
หอมนะเนี่ย หอมเนี่ย
150 บาทจะได้รูปเจ้าพ่อแล้วก็
ฮะ
หมายเลขที่ท่านชื่นชอบนะคะ ซึ่งจะเป็นเจ้าของเศรษฐีใหม่ในวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ
แล้วนั่งรอไว้
ค่ะสำหรับท่านที่อยากจะร่วมนะคะทำบุญนะเสริมดวงชะตาสะเดาะเคราะห์นะคะเรียนเชิญได้ที่โต๊ะกลางเส้นสีขาวนี้นะคะทำบุญผ้าขาวห่อศพทำบุญโลงศพนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
หรือจะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะเรียนเชิญได้นะคะทำบุญตามกำลังศรัทธามีตู้ให้ท่านได้หยอดทำบุญนะคะ หรือจะกราบองค์เจ้าพ่อแก้วนะคะ ก็มีธูปให้ท่านได้จุดไหว้กราบท่านนำกระถางธูปมาบริการให้ท่านอยู่ทางด้านล่างแล้วเพื่อความสะดวก แล้วก็ประหยัดเวลาในการเดินทางด้วยเราจัดรูปแบบในการจัดอาหารนะคะมีทางเข้าซึ่งเข้ามาทางด้านในสุด
นั่งนี่ก็ได้
เราจะมีซิงค์ให้ท่านได้ล้างมือด้วยเพื่อทำความสะอาดเพื่อสุขอนามัยนะคะ แล้วเดินไปตามลูกศรไปทางออก หลังจากนั้นนะคะ ท่านที่จะนำอาหารกลับบ้านก็รับคูปองบัตรคิวนะคะไปแลกอาหารได้นะคะนำกลับบ้านนะคะ คนละ1ถุงเลยทีเดียวทางทีมแม่ครัวของเราก็จะรังสรรค์จัดให้ทุกมื้อ3เวลานะคะ มื้อเช้า 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีมื้อกลางวัน 11 นาฬิกา 30 นาทีถึง 13 นาฬิกา และมื้อเย็น 16:30 น.ถึง 18 นาฬิกาทุกวัน ทุกวันของตอนเย็นนะคะ เราจะมีพิธีสวดมนต์เย็นด้วยกันนะคะนำโดยนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลนำทีมศิษยานุศิษย์มาร่วมสวดมนต์เย็นที่ศาลเจ้าของเรานะคะ ถึงวันที่ 10 นะคะ ยังมีเวลาเหลือนะคะสำหรับท่านที่อยากจะร่วมสวดมนต์ด้วยกัน เมื่อช่วงเช้านี้ก็ได้ทำพิธีเลี้ยงเพลพระแล้วนะคะ ถวายอาหารเจแด่ท่านใครที่ได้มานะคะท่านได้สวดชยันโตด้วยถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะสำหรับทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญเลี้ยงเพลเมื่อเช้านี้นะคะ
อือฮึ
ค่ะท่านที่อยากมาสวดมนต์เพียงแค่ใส่เสื้อขาวมาเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าท่านมีชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวมาด้วยก็ได้นะคะพระคุณท่านจะพาแผ่เมตตาอธิษฐานจิตสวดมนต์ทำวัดเย็นใช้เวลาประมาณ6 โมงถึงประมาณทุ่มครึ่งโดยประมาณนะคะ ไม่ดึกมากกำลังดีนะคะ ก็เสร็จสิ้นในการสวดมนต์สามารถมาร่วมได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จริงๆแล้วเริ่มสวดตั้งแต่วันที่2แล้วจนถึงวันที่10ส่วนวันที่ 11 จะเป็นวิธีส่งเจ้ากลับสวรรค์เราจะอัญเชิญนะคะ เจ้ากลับสวรรค์โดยการทิ้งทุกข์ทิ้งโศกทิ้งโรคทิ้งภัยฝากเรือมังกร ท่านจะเห็นใบสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ตรงที่เติมน้ำมันตะเกียงและตรงโลงศพนะคะ จะมีใบให้ท่านได้เขียนชื่อนามสกุลและครอบครัวบุคคลอันเป็นที่รักของท่าน ฝากทิ้งทุกข์ทิ้งโศกทิ้งโรคทิ้งภัยไปกับเรือมังกรได้นะคะ ท่านที่อยากจะมาร่วมพิธีปิดในวันสุดท้ายก็ประมาณสัก4 โมงเย็นก่อนมื้อเย็นเราจะทำพิธีปิดส่งเจ้ากลับสวรรค์ด้วย
ก็วันนี้รถด่วนพิเศษที่8 ก็ผมก็ไม่ถ่ายเพราะรถล่าช้ามา 50 กว่านะครับ
แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้จองชุดเท้าเจ้าเรียนเชิญได้มีเพียงแค่ 9 ชุดเท่านั้น 599 บาทนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะทำบุญธูปหอมหนึ่งนิ้วซึ่งอยู่ทางด้านบนนี้เป็นธูปขดจุดวันนี้นะคะอยู่ยาว 9 วัน 9 คืนนะคะ 199 บาท หรือท่านอยากจะทำบุญบูชาองค์เจ้าพ่อแก้วด้วยหมี่ซั่วและน้ำมัน ความหมายคือความยืนยาวและความราบรื่นนะคะ เรียนเชิญได้ทางด้านในนะคะ 99 บาท หรือจะทำบุญลอตเตอรี่ 150 บาทได้รูปองค์เจ้าพ่อแก้ว และจะบริจาคสิ่งของบริจาคอาหารเป็นเจ้าภาพนะคะ เรียนเชิญได้เจ้าภาพขนมครกก็วันละ 1,000บาทจะเลี้ยงในมื้อกลางวันเป็นขนมครกธัญพืชค่ะ
ตอนนี้รถด่วนพิเศษที่ 8 ก็ผ่าน ลงตะกบนะครับ ช้ามา53 408ปาต้นผึ้งนะครับวันนี้ล่าช้ามา 85 นาที
สำหรับวันนี้นะคะก็มีหลาย ๆท่านนะคะมาร่วมบริจาคเงินนะคะแล้วก็ บูชาเจ้าพ่อแก้วพร้อมลอตเตอรี่นะคะ 150 บาทรายได้ทั้งหมดเราก็จะนำมาบริหารจัดการนะคะจัดสรรให้ในเรื่องของโรงครัวของเรานั่นเองนะคะ ค่ะขอโมทนาบุญนะคะกับคุณสามารถอุ้ยประเสริฐวัฒนานะคะร่วมทำบุญ500 บาทเด็กหญิงสุธิดาพูนเสง100 บาทนายถนัดเพียงแสง300 บาทผู้ไม่ประสงค์ออกนาม100 บาทนายราเมศรอดยิ้ม500 บาทขอโมทนาบุญด้วยนะคะร้านชินชัยพาณิชย์นำน้ำมันมามอบให้1ลังคุณศศิมารุ่งสิริชัยนำสมุนไพรจีนนะคะเฉาเหวยโหระพาใบกะเพรา
ไปเอาก่อนได้ เดี๋ยวเขาเกียงไว้เนี่ย
ใบแมงลักมามอบให้ขอโมทนาบุญด้วยคุณสุวรรณีด้วงประดับนะคะนำขนมใส่ไส้มามอบให้ด้วยค่ะคุณสำรวยแก่นแก้วนะคะนำสายบัวมามอบให้1กระสอบโอ้อันนี้น่าจะไปเก็บมาให้เลยนะคะขอโมทนาบุญด้วยคุณหญิงนัท
นี่คือของน้ำฟรีนะครับ
เด็กหญิงนัทนิชาทองประจักษ์นำข้าวสารมามอบให้ 2 ถัง
สามารถหยิบได้ มี 2 จุด
ป้าสวัยแพรทองนำขนมถ้วยจีนมาให้
อีกมือนึงก็ถ่ายเนาะ
25 กล่องนะคะประธานชุมชนประเวศใต้มาทุกวันเลยขับรถไฟฟ้ามาเองเลยนะคะเมื่อวันก่อนนี้ก็เอากะเพรามาให้1เข่งใหญ่ วันนี้ก็นำโหระพามาให้อีก1เข่งใหญ่ โมทนาบุญกับคุณสุวิชารักแก้วนะคะนำข้าวสารมามอบให้ร้านโอนาทีทองร่วมกับ
ไปเอาอะไร อ๋อเออได้ไป
บ้านหมู่บ้านภูมิไพเวศนะคะนำน้ำมามอบให้นะคะโมทนาบุญด้วยนะคะเป็นน้ำขวดนะคะคุณละเอียดพังพางมีฟักทองมาให้2ลูกคุณวานิพายิ้มกลิ่นนะคะนำฟักมามอบให้
ร้านเย็นแบบนี้นะครับ
คุณสนิทบุญมีนะคะนำ กะเพรามาแล้วก็มันด้วยมันต้มนะคะมามอบให้สามารถรังสรรค์เมนูได้ทั้งคาวและหวานค่ะ ค่ะตอนนี้เราได้เวลาทานอาหารแล้วนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะอันนี้นะคะ
เราต้องจับมาคิวก่อนนะครับที่จะไปรับของ
รับประทานอาหารแล้วนำอาหารกลับบ้านได้เลยนะคะนำบัตรคิวนะคะไปมอบให้นะคะสำหรับคนที่บ้านหรือว่าท่านที่จะนำรับประทานเองวันนี้บอกเลยน้ำพริกกะปิเจ
อาหาร
อย่าพลาดนะคะท่านที่จะมาร่วมทานอาหารท่านที่ได้ยินเสียงนี้ใครยังไม่เคยทานกะปิเจกะปิเจรสชาติเป็นอย่างไรนะคะมาลิ้มรสความอร่อยได้นะคะต้มจืดเราก็มีนะคะแกงเขียวหวานฟักด้วยเมื่อวานนี้ฟักมาหลายเจ้ามากวันนี้ได้รังสรรค์เมนูแล้วเป็นแกงเขียวหวานฟักค่ะ
เช้า 7 โมงจนถึง 8 โมงกลางวัน 11 นาฬิกาถึงบ่าย เย็น4 โมงถึง6โมงเย็น
ขอโมทนาบุญกับคุณป้านีนะคะมาร่วมทำบุญด้วย100 บาทค่ะ
อืม
โมทนาบุญกับคุณมนัสนันนะคะร่วมทำบุญลอตเตอรี่3ใบนะคะเป็นเงินโอนเงินสแกนผ่าน
อืม
QR code นะคะเรามีทั้งเงินโอนและเงินสดให้ท่านได้ด้วย คุณเขตเสงพาณิชย์มา รับลอตเตอรี่2ใบนะคะ300 บาทคุณสุภาพเสงพาณิชย์ลอตเตอรี่2ใบนะคะคุณดารุณีแซ่โทลอตเตอรี่1ใบคุณสาครอินสุขลอตเตอรี่1ใบ นางพัชชิลารอดแสงลอตเตอรี่ 2ใบ
เอา
คุณดาวสุดาโพงามลอตเตอรี่1 ใบคุณรัชชัดเหล่า
อยู่ไหน มานี่ <laughs>
พานิชยากูลลอตเตอรี่1ใบนะคะใบละ 150 บาทนะคะได้ลอตเตอรี่พร้อมกับ
ไว้ เวลาก็ไหว้นี่ ไหว้นะครับทุกคน
รูปภาพเจ้าพ่อแก้วด้วยนะคะเรียนเชิญได้นะคะยังมีให้ท่านได้
นี่
ร่วมทำบุญอีกนะคะคุณชัยนันท์นะคะเหล่าพานิชกรนะคะ2ใบ300 บาทอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ โทมัสคุณโทมัสนะคะรับลอตเตอรี่3ใบนะคะคุณปราจีนีเนียมจันทร์ลอตเตอรี่1ใบคุณสมศรีบุญเติมนะคะทำบุญด้วย50 บาทและลอตเตอรี่อีก1ใบขอโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับลอตเตอรี่เจ้าพ่อแก้วนะคะมาแล้วนะคะท่านที่ตามหาท่านจะได้เป็นรูปองค์เจ้าพ่อแก้วเป็นรูปนี้นะคะพร้อมกับลอตเตอรี่เลขที่ใช่เลขที่ชอบมีหมายเลขให้ท่านได้เลือกด้วยนะคะเราให้ท่านได้เลือกเลยเพราะรางวัลเป็นของท่านใครจะเป็นเศรษฐีใหม่เรียนเชิญได้นะคะสำหรับลอตเตอรี่เจ้าพ่อแก้วมาแล้ว150 บาทงวดวันที่ 16 ตุลาคมนี้อีกไม่กี่วันนะคะเราก็จะได้ลุ้นโชคจากเจ้าพ่อแล้วส่วนท่านที่ยังไม่ได้เติมน้ำมันตะเกียงนะคะยังไม่ได้ทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาเรียนเชิญได้นะคะจะมีใบเหลืองให้ท่านเขียนชื่อและนามสกุล
เวลาจะเข้าอาหารก็ต่อแถวนะครับทุกคนนี่ ต่อแถวก่อนนะครับ วันนี้ก็สลับรถเร็วในที่ 109 13
วันสุดท้ายเราจะนำใบเหล่านี้ไปทิ้งทุกข์ทิ้งโศกทิ้งโรคทิ้งภัย
ขบวน9 ไปแค่สิ้นสุดแค่ลำปางนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำท่วมที่เชียงใหม่นะครับจะเลยว่าไปเชียงใหม่ไม่ได้นะครับ
ทิ้งทุกสิ่งอย่างที่ไม่ดีออกจากชีวิตฝากเรือมังกร เราจะมีเรือมังกรนำทุกโศกโรคภัยของท่านไปทิ้งที่พระแม่คงคานะคะเราจะแห่จากที่นี่นะคะช่วงเวลาสัก
ต้องของดไปเชียงใหม่ชั่วคราวนะครับ
4-5 โมงเย็นนะคะของวันสุดท้ายวันที่ 11 แห่เรือมังกรมาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยกันแล้วส่งเจ้ากลับสวรรค์ด้วยกันนะคะช่วงมื้อเย็นแบบประมาณนี้นะคะของวันสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นเราจะร่วมพิธีแห่
เดี๋ยวรอการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาประกาศว่าจะไปเชียงใหม่ ในวันไหนนะครับ ต้องรอครับ ไปเอาไหม แกนั่งก่อนเถอะอย่าเข้าไปเอาข้าวก่อนนั่งก่อน
เรือมังกรไปนะคะแล้วก็ นำ ใบสีเหลืองที่ท่านได้เขียนใครยังไม่ได้เขียนเรียนเชิญนะคะรีบเขียนก่อนที่จะหมดเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยวันสุดท้ายเนี่ย
แต่แม่ไม่เห็นนั่งกะทีอ้าว นั่งก่อน
ใบสีเหลืองหมดอาจจะต้องเขียนบนกระดาษ A4 เพราะฉะนั้นนะคะใครมาก่อนตอนนี้รีบเขียนได้เลยนะคะเขียนชื่อของท่านและบุคคลอันเป็นที่รักฝากทิ้งทุกข์ทิ้งโศกทิ้งโรคทิ้งไฟกับเรือมังกรด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงหรือทำบุญผ้าขาวห่อศพทำบุญโรงศพเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธาหยอดตู้หรือจะกราบองค์เจ้าพ่อแก้วนะคะก็จะมีธูปให้ท่านได้กราบพร้อมกระถางธูปทางด้านล่างไม่ต้องเดินไกลประหยัดเวลาด้วยนะคะสำหรับท่านที่สูงอายุนะคะส่วนท่านที่อยากทำบุญธูปหอมตรงนี้เรียนเชิญได้ทางด้านนี้199 บาทจุดวันนี้อยู่9วัน9คืนถึงวันสุดท้ายเลยนะคะให้ท่านได้เขียนชื่อนามสกุลจะมีกระดาษแดงนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลประกาศจารึกชื่อไว้ว่าฉันได้มาร่วมทำบุญสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะธูปหอมตรงนี้หอมไปไกลถึงหมื่นลี้ขอให้
<laughs> โทษทีครับ <laughs> อ๋อเหรอตอนยายอ่ะ
สวรรค์โมทนาชื่อฉันไปด้วยนะคะเปรียบเสมือนแบบนั้นรวมถึงถ้าอยากให้ชีวิตราบรื่นอยากมีสิ่งดีๆให้ยืนยาวนะคะทำอะไรไม่ติดไม่ขัดแนะนำให้ถวายปี่ซั่วและน้ำมัน
โอ้ โห
99 บาทนะคะ
อ๋อเหรอ
ปี่ซั่วและน้ำมันถวายองค์เจ้าพ่อนะคะกราบบูชา กราบท่านแล้วก็ถวายบนโต๊ะนี้เลยจารึกชื่อของท่านไว้นะคะว่าท่านได้มาร่วมทำบุญกุศลใหญ่ปีละครั้งเท่านั้นสำหรับเทศกาลกินเจในครั้งนี้นะคะ
อันนี้ทางเข้านะครับ
โมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลไม่ว่าจะเป็นบริจาคทรัพย์นะคะบริจาคสิ่งของแล้วก็แม่ครัวจิตอาสา
อ๋อไม่ได้ครับต้องปฏิบัติ
นะคะที่ทุกท่านมาช่วยกันจริงๆนะคะทุกคน
เออต้องปฏิบัติ
ขาดเหลือบกพร่องอะไรประการใดกราบขออภัยด้วยเจ้าหน้าที่ของเรามีน้อยมากนะคะ
ต้องปฏิบัติครับ ถ้าแซงแขนไม่ได้นะครับต้องปฏิบัติ
แล้วก็ฝากในเรื่องของข้อเสนอแนะคำติชมจะมีอยู่บนโต๊ะขาวนะคะจะมีกระดาษวางอยู่แก้วให้ท่านช่วยเขียนให้ด้วยนะคะจะติจะชมหรือว่ารูปแบบการจัดของเราเป็นอย่างไรเขียนเสร็จแล้วนำแก้ววางทับไว้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปเก็บมานะคะแล้วการทานอาหารนะคะท่านช่วยนำจานช้อนชามเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะคะเราจะมีกระจาดให้ท่านได้แยกช้อนแยกจานแยกชามและเศษอาหารเรื่องของความสะอาดช่วยกันดูแลนะคะเจ้าหน้าที่ของเรามีน้อยมากไม่สามารถดูแลได้
<laughs> ใช่ใช่
มาทุกวันป้าหนูอะ
ทั่วถึงอาจจะมีขาดตกบกพร่องไปบ้างก็กราบ
มาทุกวันครับมาช่วงเย็น <laughs> ครับ
ความกรุณาทุกท่านช่วยกันนะคะช่วยกันดูแลเรื่องของความสะอาดด้วยจัดรถให้เป็นระเบียบให้เพื่อนได้เข้าออกได้สะดวกนะ
ช่วงเช้าป้ามาไหมครับ มาเหรอ
มาสามเวลาเลย
คะขอบคุณมากๆ
อ๋อเห
ป้า
ตั้งแต่
รอ
มากับแม่แม่ไปไหนอ่ะ
จัดงานมาทุกคนน่ารักมากนะคะทำตาม
อ๋อนี่นายนั่งอยู่นี่ <laughs> อ๋อนั่งรออยู่
เพราะว่ากฎระเบียบทำไว้เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วไม่
อ๋อหนูเป็นคนเอาไปให้
อะไรอะ ลดความแออัดเนาะลดความแออัดลดความยุ่งยากนะคะก็ขออภัยด้วยในบางท่านอาจจะสะดวกและไม่สะดวกขออภัยมาณที่นี้ค่ะ
<laughs> ครับ เดี๋ยวให้ผมเอาก่อนเดี๋ยวแม่เขาลุกมาที่หลัง <laughs> ครับผม
ยังมีอยู่นะคะลอตเตอรี่ 150 บาทพร้อมกับรูปเจ้าพ่อแก้วนำไปบูชาขอพรนะคะซึ่งก็จะมีประโยคสั้นๆให้ท่านได้อ่านนะคะว่าในเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะคะจะมีให้ท่านได้อ่านด้วยนะคะเรื่องราวของเจ้าพ่อแก้วนะคะ150
ครับ คนเยอะไหมทุกคนก็เยอะเหมือนกัน
บาทค่ะ ตามหาเลขที่ใช่เลขที่ชอบยังมีอยู่นะคะเพราะเรายกเล่มไปเลยนะคะยังพอมีเหลืออยู่แต่ถ้าเกิดว่าเขาเลือกไปบ้างแล้วอาจจะขาดเลขที่คุณชื่นชอบก็ได้นะคะเชิญได้นะคะที่โต๊ะกรรมการนะคะจะร่วมเป็นเจ้าภาพอาหารหรือจะนำอาหารอะไรมาร่วมนะคะเรียนเชิญมาบอกชื่อไว้เราจะประกาศชื่อจารึกชื่อของท่านไว้นะคะไปทางช่องทางทาง Facebook นะคะพิมพ์ที่ช่องค้นหาคณะมูลนิธิแก้วคุ้มครองนะคะเรียนเชิญเข้าไปดูได้นะคะจะมีภาพประทับใจต่างๆตั้งแต่วันแรกหรือกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิที่จัดทำมามีอะไรบ้างเข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยค่ะ
นี่ยังทำงานอยู่ไหมเนี่ย
ทำค่ะ
ยังทำอยู่แล้วอยู่ไหนอะ
อยู่เกษตรบางมูลนากค่ะ เลยไฟฟ้าไปหน่อยเดียว
เหรอคะ ตรงนี้เขาเลิกไปแล้วอะเนาะ ที่หนูทำอยู่แรกอะ
อ๋อหนูเปลี่ยนงานค่ะ
เป็นงาน
ไปอยู่หน่วยงานราชการแล้วค่ะ
อ๋อเป็นได้งานราชการเนาะค่ะ ไปบางหน้าแล้วไม่น่ากลับมาเนี่ย
เออพี่ครับเดี๋ยวขอนิดหน่อยนะครับ
เอาได้
ครับผมขอนิดหน่อยนะครับ
หนูคิดอยู่ค่ะได้เลยได้เลยได้เลยค่ะ
ครับ ครับผม
ไม่มีเลย
เพิ่มได้นะคะ
สำหรับท่านที่จะนำอาหารกลับบ้านนะคะจะมีน้องนะคะดูแลนะคะเรื่องของบัตรคิวเพราะเราจะเช็คยอดจำนวนท่านนั่นเองนะคะว่าในแต่ละวันมีจำนวนมาเท่าไหร่เราจะได้จัดอาหารให้เพียงพอซึ่งตั้งแต่วันที่3นะคะโดยรวมเช้ากลางวันเย็นรวมไปถึง มาทานด้วยนำกลับบ้านด้วยนะคะเมื่อวันที่3นี่ 1,180 ท่าน แล้วเมื่อวันที่ 4 1,502 ท่าน ส่วนเมื่อเช้าจนถึงเย็นนี้นะคะ ตอนนี้นะคะรวบรวมได้
แม่ไปไหน
อ๋อนั่งนู่น
เมื่อตอนกลางวัน
ฮะ
ช่วงเช้ามี
นั่งนู่น
อยู่ไหน
ท่านมารับประทานอาหารช่วงเช้า
เรียกมาหาสาลีดิเรียกมาหาสาลีดิ
292 ท่าน และนำกลับบ้าน 272 ท่านกลางวัน
เกิดพ.ศ.อะไรนะเราอะ 50
346
ฮะ
ป่ะ
ท่านถือว่าเยอะนะคะช่วง
ฮะ
เกิดพ.ศ.อะไร
กลางวันเพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเนาะแล้วก็นำใส่ถุง
พศ 49
49
กลับบ้าน
อืม
332 ท่านค่ะส่วนมื้อเย็นนี้นะคะมื้ออร่อยแบบนี้เราก็
อ๋อแสดงว่าทำไปแล้วมั้งต่อย้าย
จะเช็คจำนวนอีกทีหนึ่งหลังจากวันนี้แล้วนะคะ ซึ่ง
อาหารมีอย่างนี้นะครับ
ทำให้เราได้ทราบว่านะคะในแต่ละวันมีคนที่มารับประทานอาหารมากขึ้น 1 2 อาหารของเราต้องอร่อยแน่ๆและอยู่คนทำมากขึ้น3ช่วยประหยัดค่าครองชีพได้ด้วย
ไปตามคิวแล้ว
อันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับผู้ใจบุญที่มาร่วมทำให้
มีคนถามหาไปแล้ว
พี่น้องนะคะที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะได้มาทานอาหาร ซึ่งคุณลุงบอกว่ามีคุณลุงคนหนึ่งมาทานอาหารแล้วก็นำไปฝากคนที่บ้าน คนที่บ้านไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะ เป็นคนพิการที่อยู่ที่บ้าน แกบอกว่าลุงเอาไปฝากเขาทุกถุงหนึ่งลุงไปฝากทุกวันเลย แกขาขาดนะคะโอ้ต้องขอโมทนาด้วยนะคุณลุงจิตใจเป็นกุศลมาทานอาหารเจยังนึกถึงคนที่แบบอยากกินเจแต่ไม่ได้ออกไปไม่ได้นะคะอันนี้แบบว่าด้วยจิตด้วยใจที่แบบส่งบุญให้จริงเลยขอพัฒนาบุญด้วยนะคะ
อืม อร่อยเนาะ
ค่ะสำหรับท่านหลาย ๆ ท่านก็ฝากทั้งเงินสดมาทั้งโอนเงินมานะคะสแกน QR code ทั้งมาช่องทางทาง Facebook สอบถามอะไรหลาย ๆ อย่างขาดเหลืออะไรไหมต้องการอะไรไหมต้องกราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ มิตรไมตรีจิตไมตรีใจบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยหาไม่ได้เลยมีที่หนึ่งที่เดียวสยามเมืองยิ้มนะคะแลนด์สยามนะคะที่ต่างประเทศยังทึ่งอ่ะสังเกตไหมคะเวลาน้ำท่วมเอ่ยอะไรเอ่ยเราช่วยเหลือกันฝรั่งงงอ่ะฝรั่งงงบอกโอ้คนไทยทำไมแบบจิตใจอบอ้อมอารีมากเลยนะคะดิฉันเคยไปเห็นคลิปอยู่คลิปหนึ่งทุกคนเขาทำคอนเทนต์นะทำคอนเทนต์เป็นผู้หญิงท้องแต่ท้องจริง
เอาตกลงจะเอาไหมเนี่ยข้าวอ่ะ
ไม่ได้ท้องก็ไม่รู้ทำเป็นเหมือนเข็นรถเข็นลงบันไดแบบนี้ทุกคน
จะเอานี่ไว้ดิคนถามหาอยู่
แล้วเขาก็ทำเป็นเหมือนแบบจะลงไม่ลงเหมือนกำลังตัดสินใจไม่ตัดสินใจอ่ะแล้วก็จะเห็นคนนะค่อยๆเดิน ผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างใครมาอันนี้ต่างประเทศนะในเป็นชาวยุโรปไม่มีใครช่วยน้อง ไม่มีใครช่วยคนนี้สักคนตากล้องเขาก็ตั้งกล้องทิ้งไว้
เนี่ยอย่างครับ
สักพักหนึ่งมีผู้หญิงวัยประมาณสัก30กว่านะคะมาช่วยคนท้องคนนี้เดินลงภาพก็จับไปแล้วเหมือนเขาจะให้ของรางวัลอ่ะมันเป็นความประทับใจของดิฉันเลยย้อนกลับว่า ถ้าเกิดเป็นเมืองไทยเราดิฉันว่าตั้งแต่แกทำท่าเหมือนจะหิ้วลงบันไดอ่ะคนไทยเราอย่างน้อย1 ถึง 2 คนที่อยู่ใกล้คนนั้นต้องไปช่วยแล้วใช่ไหมเราถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเมืองไทยนะแทบจะรุมเลยทีเดียวโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าคนท้องใช่ไหมคะนี่คือเราถูกสั่งสอนอบรมมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะคะเรื่องของความช่วยเหลือเผื่อแผ่นะคะนี่คือน้ำจิตน้ำใจของคนไทยเมืองประเทศอื่นใดหาไม่ได้นะคะ
แน่ บ้านกลับบ้าน กลับบ้านเดี๋ยวพี่ไปอยู่บ้าน
ค่ะมื้อเย็นของเรานะคะเรียนเชิญได้นะคะท่านที่อยู่ทางด้านนอกนะคะวันนี้นะคะมีต้มมีแกงมีน้ำพริกนะคะแล้วก็นำอาหารกลับบ้านได้ด้วยแกงเขียวหวานผัดวุ้นเส้นใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวด้วยนะคะสามารถนำไปฝากคนที่บ้านได้ด้วยหรือว่าจะไปทานในมื้อต่อไปเพราะบางท่านนะอยู่ไกลไม่สะดวกมาเนาะสามารถทานได้นำไปอุ่นทานได้นะคะเพราะว่าอาหารของเรานะคะปรุงสุกใหม่เลยนะคะแล้วก็ร้อนๆเลยนะคะ นำเสิร์ฟพร้อมท่านพร้อมด้วยแม่ครัวจิตอาสานะคะหลายๆท่านที่มาช่วยกันอยู่ทางด้านหลังคนมัดถุงก็มัดถุงคนล้างจานก็ล้างจานคนเสิร์ฟก็เสิร์ฟเดินเข้าเดินออกเข็นเข้าเข็นออกนะลุงชาน้องเก๋นี่ลดความอ้วนไปเลยงานเจทีน้ำหนักลงเลยนะคะ
เมื่อกี้เห็น NRV ด้วยทุกคน
กราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วงานง่ายๆของทุกท่านคือไม่ยากเลยเพียงแค่เป็นระเบียบเรียบร้อยช่วยเก็บจานเก็บชามทิ้งแก้วที่ใช้แล้วนะคะจะเป็นแก้วแบบใช้แล้วทิ้งเนาะแล้วก็แยกจานแยกช้อนที่สำคัญทานอาหารให้หมดนะคะ
มันไปไหนละ จะบอกว่า 408วันนี้เล่าช้ามีธุระ2 ทุ่มไปไหนวะนั่งกินอยู่นู่น
ทานอาหารให้หมดแล้วก็รับแต่พอทานถ้าอร่อยนำชามเก่ามาเติมรอบสองได้นะคะจะได้ช่วยกันประหยัดชามโดยไม่มีใครว่าค่ะเพราะเราอยากให้ท่านได้ทานอย่างอิ่มแล้วมีความสุขไม่ต้องเกรงใจนะคะทานได้ 2-3 ชามแปลว่าอร่อยคนจีนถือเลยนะยิ่งทานแล้วแบบโอ้โหอร่อยก้มหน้าก้มตาทานแปลว่าอร่อยแต่ถ้าเกิดทานแล้วเหลืออันนี้คิดเยอะคิดเยอะไม่อร่อยหรือว่าอิ่มเกินนะคะแนะนำให้ทานแต่พอดีนะคะถ้าเกิดว่าอร่อยรอบสองได้นะคะมื้อเย็นแบบนี้ขอให้มีความสุขในการทานอาหารเจในมื้อเย็นแล้วช่วง6 โมงเย็นนะคะใครอยากมาร่วมสวดมนต์หลายๆท่านถามมาเขาสวดมนต์เย็นกันกี่โมงต้องทำอะไรบ้างใส่เสื้อขาวมาอย่างเดียวค่ะเสื้ออะไรก็ได้สีขาวที่เรามีเนาะเพื่อมาให้ดูสะอาดและสว่างเนาะจะได้เขาเรียกว่าคือภาษาบ้านเราเรียกคือ
มีคนไหนมา
เพราะว่าศิษยานุศิษย์ของท่านเจ้าวาดวัดชัยมงคลส่วนใหญ่จะนุ่งขาวห่มขาวหรือว่าเป็นแม่ขาวเพราะว่าเขาถือศีลนะคะแต่ถ้าเกิดเราแบบอยากจะมาร่วมกับเขาด้วยเสื้อสีขาวเท่านั้นเสื้อยืดเสื้ออะไรก็ได้นะคะจะดูเป็นสีที่สุภาพนะคะ
ไม่เดาว่าเป็น YouTube นั้นหรือเปล่า เป็นยูทูบเบอร์
เสื้อขาวแล้วมาร่วมสวดมนต์นะคะไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าเกิดสายตายาวก็นำแว่นมาด้วยสายตาสั้นก็พกแว่นมาด้วยนะคะจะมีหนังสือให้ท่านได้สวดตามนะคะสวดตามอ่านตามตัวหนังสือก็ตัวใหญ่อยู่นะคะจะมีให้ท่านได้สวดตามหน้าไหนหน้าไหนสวดตามได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้น
แม่ก็เอาไอ้นั่นเนาะผักสลัดทุกคนดูดิ
ท่านเจ้าอาวาสก็จะผ่าแผ่เมตตาอธิษฐานจิตท่านก็จะทำบุญครบองค์ประกอบเลยทีเดียว
โอ้โห วันนั้นแม่เอาไป2 จานไปกินที่บ้าน
นะคะ ก็คือถือศีลภาวนาทานทำบุญรักษาศีลสวดมนต์แผ่เมตตานะคะแค่นั้นครบองค์ประกอบแล้วแล้วเพียงแค่ปีละ9
วันนี้อีกกินอีก โอ้โห ประหยัดจริงเลยตัวเองเนี่ย
วันสำหรับท่านคิดว่ามันยากไหมมันอาจจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยแต่คนที่คุ้นชินก็คือบอกว่า9 วันเองชิลมากนะคะอันนี้ก็ถือว่าท่านทำให้เรา
นั่งนี่ตัวเองอ่ะ
รู้สึกชินนะคะส่วนท่านที่แบบอุ๊ย3 วันให้รอดก่อนให้รอดก่อนสำหรับใครที่ทานเจได้ครบ3 วันแล้วขอยินดีด้วยขอแสดงความยินดีด้วยอีกนิดเดียวอึดใจเดียวนะคะอึดใจเดียวจะครบ9
นี่แตงโมด้วย โอ้โห
วันแล้วนะคะเอาให้รอดเอาให้รอดแต่ก็เข้าใจกับหลายๆท่านที่
ใครไม่ทาใครไม่อาบน้ำเนี่ยเหม็นชิบหายเลย
มีลูกหลานเนาะทำกับข้าวหรือโดยเฉพาะเป็นแม่ค้านี่ก็ลำบากนิดนึงเนาะแม่ค้าขายอาหารต้องชิมใช่ไหม
เออเหม็นตัวเลย
แต่ไม่เป็นไรค่ะจิตของเราเป็นบุญค่ะเจมื้อไหนก็ได้เจว่างโจว่างคุณก็ได้ความสบายใจที่สำคัญนะระบบภายในของคุณดีนะคะทานอาหารเจแล้ว รู้สึกดีเนี่ย เจ้าลูกชายคนเล็กของดิฉันพอทานอาหารเจนะปกตินางเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีพอเริ่มทานเจแล้วแบบสบายใจแล้ว <laughs> นะคะระบบขับถ่ายดีลำไส้ของเราคนเป็นไม่รู้กี่กิโลนะคะขดแล้วไม่มีแบบ
ไม่กิน
เนาะไม่อยากให้นึกภาพตามเนื้อสัตว์มันจะมีความเหนียวใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นแค่เรางดเนื้อสัตว์แล้วเราทานผักเหมือนเป็นไม้กวาดที่กวาดหยกหญ้ากวาดออกไปนะทำให้ระบบภายในดีกินตัวก็ไม่มีทุกคนกินตัวกินกายมันมาจากซากสัตว์ที่เรากินเข้าไปทุกคนนะเดี๋ยวกินกายเขาเรียกว่ากินแก่กินแก่มันเกิดมาจากกลิ่นอายข้างในนะกินกายว่าระบบขับถ่ายไม่ดีอะไรแบบนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตทุกคนสังเกตได้เลยตัวจะเบาหน้าท้องจะเบาและตัวจะโล่งๆบางคนเอวหายไป4
ขอบคุณขอบคุณเอาน้ำมาแก้ว
นิ้ว 2 นิ้วเลยทีเดียวถ้าทานเจอย่างต่อเนื่องสังเกตง่ายๆนะคะแล้วก็ เราอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆที่ปรุงสุกใหม่ด้วยแล้วก็วัตถุดิบก็นำมาจากที่ทุกท่านนำมามอบให้นั่นเองขาดเหลืออะไรก็ไปซื้อที่ไหนก็ซื้อในตลาดบ้านเรานี่เองเห็นไหมคะเศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนสะพัดดีจังเลยนะคะแล้วเจ้าของร้านค้าในตลาดแต่ละเจ้าก็จะแบบทำบุญด้วยทำบุญด้วยมอบด้วยแถมด้วยให้ด้วยขับรถเอามาให้อีกน่ารักมากนะคะนี่คือเศรษฐกิจของเราก็จะหมุนเวียนอยู่ในตลาดบ้านเรานั่นเองนะคะแล้วก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ปราศัยกันได้พูดคุยกันสังเกตนะทุกคนนั่งทานอาหารด้วยกันก็ชักชวนกันมานั่งพูดคุยกันคุยเรื่องลูกคุยเรื่องเต้าคุยเรื่องครอบครัวไม่ได้เจอกันนานปีละครั้งก็ยังดีอยู่บ้านใกล้บ้านไกลก็แขกอุตส่าห์ขับรถมานะคะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจช่วยในเรื่องของการได้ดูแลสุขภาพร่างกายนะคะก็ขอโมทนาบุญทั้งผู้ให้และผู้รับด้วยค่ะ
เอาอีก สอง ลูกค้าเยอะ จะบอกมันในทุกคนไอวีมันนั่งรถไฟอยู่มันชอบนั่งรถไฟเห็นไหม เห็นปะนู่นนู่นนู่น
สำหรับลอตเตอรี่เจ้าพ่อแก้วนะคะมาจองได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่มหนึ่งแป๊บเดียวก็จะหมดอีกแล้วนะคะ แป๊บเดียวก็จะหมดอีกแล้วนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะก็จะมีเลขที่ลันๆกันไปอยู่นะใครที่ตามหาเลขอะไรนะคะยังมีนะคะมีเกือบทุกอย่างเลยนะตอนนี้
ผมก็กินสองจานนะครับไอ้จานแรก
ใครอยากตามหาทะเบียนรถนะคะบ้านเลขที่อายุนะคะหรือว่าเอ๊ะเมื่อคืนฝันเห็นงู2
หมดนะครับเดี๋ยวเติมอีกจานหนึ่ง
ตัววันก่อนฝันเห็นแมวแมวมาคลอดลูกกี่ตัวอะไรแบบนี้มาตีเลขได้นะคะมาตีเลขได้นะคะที่นี่นะคะก็จะมีหมายเลขที่ชอบอยู่ในใบ รูปถ่ายของเจ้าพ่อแก้วก็จะมี
ได้วันนี้สองจานอะไรครับ
5
ไหมเมื่อกี้เอาอะไรไปกิน
เจ้าพ่อแก้วไม่ต้อง
ไอ้แกงเขียวไอ้
แกงเขียวหวานอร่อยไหม
ใช่
ลูกหลานเจ้าพ่อแก้วอย่างน้อยต้องมีรูปเจ้าพ่อแก้วหรือองค์เจ้าพ่อแก้วหรือเหรียญเจ้าพ่อแก้ว
อร่อย เอาหน่อยหนึ่งครับ
บ้านใครยังไม่มีโอกาสก็สามารถมา
เนี่ย
แล้วก็ทำบุญลอตเตอรี่ได้ก็จะได้เจ้าพ่อแก้วไปหรือจะนำไปฝากอะไรก็ได้นะห้อย ให้กับคนที่เรารักก็ได้นะคะด้วยลอตเตอรี่และค่าข้าวซองแก้ว150 บาทนะคะร่วมทำบุญด้วยกันแล้วก็ลุ้นโชคด้วยกันนะคะในเชิญที่โต๊ะกรรมการได้เลยค่ะ
น้ำไม่เอากินได้อยู่เอาพริกออกเคลียร์ออกนะ สุดหล่อนี่อัดอะไรไหมเนี่ย
ขอโมทนาบุญนะคะกับศูนย์พัฒนาการเกษตรสิริ
<laughs> เอาหน่อยครับเอาหน่อยเอาน้ำครับ
อะไรนะ
ธรนะคะวันนี้นำ
ไลฟ์สดเหรอ
ใบขี้เหล็กนะคะมามอบให้10
<laughs> ว้าวว้าว
ถุงนะคะโมทนาบุญกับสจ.สาครคุณณัฐพลสุขนะคะวันนี้นำข้าวสาร5 โลน้ำมัน5 โลและน้ำตาล5 โลมามอบให้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยน้ำมันน้ำตาลนะคะแล้วก็ซอสนี่สำคัญมากๆเพราะใช้ทุกวันนะคะนายวิวัฒน์อินทุภูตินะคะวันนี้มาร่วมทำบุญลอตเตอรี่150 บาทนะคะขอโมทนาบุญด้วยค่ะ จริงๆแล้วรายชื่อนี่มีเยอะมากๆถ้าอ่านจริงๆอ่านวนไปได้แบบเยอะมากสำหรับท่านที่นะคะอยากจะดูนะคะว่ากิจกรรมของเราในเรื่องของเทศกาลกินเจนี้มีอะไรบ้างเข้าไปได้ที่
อืม
Facebook นะคะเข้าไปที่ Facebook ไปที่แว่นขยายพิมพ์ช่องค้นหาว่าคณะกรรมการมูลนิธิแก้วคุ้มครองนะคะ
อืม
ในนั้นนะคะจะมีเรื่องราวของมูลนิธิที่ได้ช่วยเหลือไม่ใช่เพียงแค่กินเจนะคะยังมีอีกหลากหลายแล้วก็รางวัลการันตีเยอะแยะมากมายที่ในนามขององค์กรการกุศลองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรเกิดจากคณะกรรมการทุกคนที่เสียสละกายสละใจนะคะทุกคนต่างมีร้านค้ามีหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบหลายๆอย่างแต่ละคนถนัดไปคนละอย่างมาอยู่รวมกันรวมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อืม อาหารเจก็อร่อยนะทุกคน พอแล้ว
จะไม่เกิดสิ่งนี้ได้ถ้าเราไม่สามัคคีกันเฮ้ยไม่ต้องจัดหรอกเจ๊
ทำไมอ่ะ
คงไม่มีคนกินหรอกมั้ง เราก็ไม่มีข้อคิดนี้มีแต่ว่าปีนี้เราจะจัดเจอีกไหมเจเป็นอย่างไรรูปแบบเป็นยังไงเรามีแต่แรงสามัคคีเพราะฉะนั้นขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้พอรู้ว่าเราเริ่มจัดเทศกาลกินเจตั้งแต่ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะจัดเทศกาลกินเจหรือยัง
อ๋อ
แค่เกริ่นว่าเราจัดเจนะคุณรู้ไหมคะว่าหลายๆคนนี่หลั่งไหลเลยว่าอยากร่วมด้วยค่ะร่วมด้วยค่ะทำบุญนี้ค่ะนี่ค่ะรายชื่อมาตั้งแต่ยังไม่เราจะเปิดกินเจตั้งแต่วันที่2
ส่งให้ไม่ยิ่งดิ
ฮะ
ส่งให้พี่ยิ่งดูดิ
ฮะ
ส่งให้พี่ยิ่งดูดิ
อ๋อ เออ
สำหรับแบบสอบถามนะคะซึ่งวางอยู่บนโต๊ะ นะคะรสชาติอาหารวันนี้เป็นอย่างไรบ้างติและชมได้นะคะมีแบบสอบถามที่วางอยู่บนโต๊ะนะคะเขียนเสร็จแล้วก็นำแก้วทับกระดาษไว้นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะหยิบนำมานะคะ